มาครับมาไต่แรงเป็น อี พี ที่สองครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ มาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ เจอกับ รูปสีหมากธงชาติอะไรครับเนี่ยสเปนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ มาลุ้นกันครับว่าเดือนนี้เราจะเจอใครบ้าง เจอตัวแทนประเทศไหมเจอตัวแทนภูมิภาคหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ จังหวะนี้เขาขึ้นมาอย่างนี้ครับ ผมเล่นเป็นโจรนะครับ กระดานนี้ ช่วงนี้จะเล่นเป็นกองโจรบ่อยนะครับ แล้วก็ขึ้นดันสุดไปครับ ดันขึ้นสูงไปเลย เขาลงมาอย่างนี้ครับ เป็นเพื่อนจะเดินตัวไหนครับในจังหวะนี้นะครับ ผม ว่าจะเล่นแต้มเสี่ยงครับ ขึ้นสามไปแปด จังหวะนี้รอทิ้งร่มนะครับ เขามุดเข้ามานะครับ เขามุดจังหวะนี้นะครับ เรายกหนึ่งไปห้าไม่ได้นะครับ เขาจะต่อ ยกยี่หกยี่สามนะครับเขาจะต่อกินเข้าฮอตนะครับ ต้อง save หมากครับ ยกยี่สี่ยี่แปดเอาไปซ่อนก่อนครับ <laughs> ไม่งั้นจะโดนฟรีได้ง่ายๆครับ เขายกมาจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้น่าคิดนะครับ ผมยกเจ็ดไปสิบครับ แต้มนี้ก็เสี่ยงนะครับ ว่าเขายกสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดนี่ครับ เราถึงขั้นจะ ลำบากแล้วก็แพ้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเดินแต้มอื่นครับสามเอ็ดยี่สิบหกสามสิบยี่สิบห้าสิบแปดสิบห้านี่แพ้เราหมดครับ มาดูกันครับ เขาเดินสามเอ็ดยี่สิบหกนี่เข้าทางเราครับเพื่อนเห็นไหมครับ จังหวะนี้เข้าทางยังไงนะครับ ทิ้งร่มนะครับ จังหวะนี้นะครับโยนสิบสองยี่สิบหกครับทิ้งร่ม แล้วก็เดินไปนะครับ ส่งขึ้นกินสองเข้าฮอตไปครับ อีกตัวหนึ่งถ้าไม่หนีก็เรากินฟรีนะครับ เบอร์เก้าเนี่ยนะครับ ถ้าหนีเราก็จะกดกินนะครับ เพื่อนๆเป็นเขาจะเดินตาไหนนะครับ ก็ต้องเดินเข้ามุมก่อนนะครับ ผมก็กดกินจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้เขาจะต่อฮอตออกก็ได้นะครับ ถ้าเดินสามสองมายี่สิบเจ็ดนะครับ แต่เขาไม่ได้เดินนะครับ เดินไปอย่างนี้ก็เราไล่กดกินเลยนะครับ ตามอัธยาศัยเลยครับทีนี้อ่า ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับกระดานนี้สำหรับของเรานะครับ เขาก็ยอมแพ้ไปนะครับ จังหวะนี้ มาต่อในกระดานที่สองนะครับ เล่นกันสองกระดานนะครับต่อหนึ่งแมตช์ กระดานนี้เขาต้องชนะนะครับ เพื่อจะตีเสมอเรานะครับ เขาเสมอไม่ได้นะครับ เสมอก็จะถือว่าแพ้ไปในแมตช์นะครับ มาดูกันครับ ผมเล่นตัวเดิมครับ ขึ้นเป็นกองโจรนะครับ แล้วก็ดันขึ้น สูงนะครับ จังหวะนี้นะฮะ เขาเดินลำบากเลยนะครับนี่ครับ จังหวะนี้นะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนครับ จังหวะนี้เพื่อจะกดดันเขานะครับ ลองเดาดูครับ ว่าใจจะตรงกันไหมนะครับ ผมยกสิบหก สิบเอ็ดเลยครับ ขึ้นสูงไปเลยนะครับ เดินมั่วไปงั้นแหละครับกระดานนี้ ทำแค่เสมอก็ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> เขาเลยแทรกขึ้นมาเตรียมตัวเปิดกินฟรีนะครับ จะทำยังไงเพื่อนๆเขาจะเปิดเขาจะต่อแน่นอนแหละครับสิบห้า สิบเก้าเนี่ยเขาต่อมาเลยเรียบร้อย โดนกินฟรีนะครับ เนี่ยมาดูจังหวะนี้ครับ ว่าเขาจะทำไหมเขาไม่ทำนะครับ เออโชคดีไปครับ <laughs> เราก็ต้องต่อครับ ต่อขึ้นไปเลยครับ ได้เปรียบเลยครับหมากตัวบนเรากักสองเลยทีนี้ และในจังหวะนี้นะครับ ถ้าเขาไม่ขยับลงนะครับ เราก็จะต่อกินสามนะครับ จังหวะนี้ เขาเลยต้องแทรกลงเข้ากลางนะครับ เราก็ยกขึ้นเล่นง่ายนะครับเพราะหมากที่เราเดินได้เนี่ยมีเยอะกว่านะครับ เบี้ยตัวหนึ่งของเราคุมสองตัวนั้นไว้อยู่ครับทำให้เบี้ยของเราเป็นอิสระมากกว่าของเขานะครับ มาดูครับว่าเขาจะทำยังไงนะครับ เขาขยับแทบจะไม่ได้เลยครับ ขยับตัวไหนก็เสียเปรียบไปหมดนะครับ เพื่อนๆสังเกตเลย เขาต้องใช้เวลาคิดนานสักหน่อยครับ เส้นให้กินตัวนี้ครับ เส้นให้กินแล้วก็ค่อยเดินลงมานะครับ เพราะงั้นก็ไม่มีตัวเดิน ทีนี้นะครับ เราก็ต้องขยับขึ้นครับ มีตัวนี้แหละครับที่เราเดินได้เหมือนกัน นะครับ มาดูกันครับว่าเขาจะแก้สถานการณ์ยังไงนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องต่อครับ ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมาเราก็เดินเข้าฮอตเลยครับ สวยงามเลยนะครับ ดูเหมือนจะง่ายๆเลยนะครับ เนี่ย จังหวะนี้นะครับ เขาเดินผิดแค่นิดเดียวนะครับ หมากเปลี่ยนแปลงเลยครับ จังหวะนี้มาดูกันครับ เขาจะเดินตัวไหนต่อไป เป็นเพื่อนจะเดินตัวไหนครับ เดินลงมาตัวนี้นะครับ ผมก็ขยับขึ้นครับ เออ ให้เขาได้เดินได้บ้างนะครับ ไม่ขยับสิบห้าไปสิบเอ็ดนะครับ มันจะทารุณเกินไปนะครับ จังหวะนี้เล่นกันด้วยความเมตตาครับ ปล่อยให้กินเข้าฮอตไปนะครับ นี่แบ่งกันกินไปครับ แต่เขาก็ซึ้งใจนะครับ เลยยอมแพ้ไปครับผม